วันนี้ฟุตบอลชายไทยซ้อมก่อนเผชิญหน้าเวียดนามในรอบชิงซีเกมส์คคนะยันพร้อมเต็มร้อยเพื่อคว้าเหรียญทอง วันที่ 17 ธันวาคม 2568 เวลา 16:30 นาที ณ สนาม STB Academy ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ลงทำการฝึกซ้อมครั้งสุดท้าย ก่อนจะลงสนามทำศึกฟุตบอลชายซีเกมส์ครั้งที่ 33 รอบชิงชนะเลิศ ที่จะพบกับเวียดนามที่ราชมังคลากีฬาสถาน การฝึกซ้อมครั้งนี้เน้นไปที่การใส่รายละเอียดทั้งเกมรุกและเกมรับ รวมถึงลูกตั้งเตะ เพื่อเตรียมไปใช้ในเกมดังกล่าว โดยมีแอนโทนี ฮัดสัน เฮดโค้ชฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ร่วมสังเกตการณ์ ก่อนการฝึกซ้อม คคนะคำยก กองกลางจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเผย ตอนนี้ตัวเองนั้นมีความพร้อมเต็มร้อย
ซิโก้ครับพูดถึงความพร้อมของตัวเองก่อนจะชิงวันพรุ่งนี้ครับ
ก็ เต็มร้อยแล้วครับ สมบูรณ์ครับ พร้อมที่จะเล่นในนัดพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ต้องเจอกับเวียดนามครับกดดันมากน้อยแค่ไหนครับที่จะต้องเอาเหรียญทองมาให้ได้
มันไม่กดดันมากกว่าครับ เพราะผมว่ามันเป็นรายการสุดท้ายของใครบางคนและรวมถึงตัวผมด้วยที่ต้องทำมาให้เต็มที่แล้วก็เก็บโมเมนต์นี้ให้ได้ครับ
มองเวียดนามคู่แข่งวันพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็แข็งแกร่งนะครับ แต่ผมว่าเราก็อาจจะดีกว่า ก็ไม่ได้ประมาทกันครับ
มองว่าเราจะใช้จุดเด่นจุดไหนของเราครับในการเอาชนะเวียดนาม
ก็ไม่มีอะไรมากครับ พรุ่งนี้ใครวิ่งเยอะกว่าก็ แล้วก็พลาดน้อยกว่า ก็ทีมนั้นชนะไปครับ
ตอนนี้ทีมความพร้อมเราเป็นไงบ้างครับ สมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน
ก็สมบูรณ์ครับ ก็เรื่องแท็กติกเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างก็พร้อมในวันพรุ่งนี้ครับ
มีอะไรอยากจะฝากให้แฟนๆมาช่วยเชียร์ไหมครับ
ก็พรุ่งนี้ครับเป็นนัดสุดท้ายแล้วครับ นัดชิงชนะเลิศก็อยากจะให้มาร่วมเชียร์พวกผมU23 แล้วพวกผมก็จะทำให้เต็มที่เอาแชมป์ให้ได้ครับ
สำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันในมหกรรมซีเกมส์ครั้งที่ 33 รอบชิงชนะเลิศ พบกับเวียดนามที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 18 ธันวาคม 2568 เวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทาง PPTV HD 36 และแอปพลิเคชัน True Vision Now.